ไฟกันชนท้าย Yaris ATIV นะครับ ตัวนี้สำหรับรถตัวซีดานเท่านั้น หรือตัวสี่ประตูเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นไฟที่อยู่ตรงกันชนท้ายนะครับ เป็นไฟทับทิม ตัวนี้ก็จะเป็น light bar เหมือนเดิมนะครับ เป็น light bar แอล อี ดี นะครับ มีสองฝั่งนะครับ มี ด้านบนนะครับ รอบตัว แล้วก็มีด้านในนะครับ ตัวนี้จะมีสายไฟมาให้สามเส้นนะครับ ก็จะมีสีดำ สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แต่สีน้ำตาลนี่อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคไม่เป็นไร เราจะต่อให้ดูนะครับ สายสีดำเข้า ground เหมือนเดิมนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นไฟหรี่ครับผม อ่า โอเค ไฟหรี่ก็จะขึ้นรอบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นขึ้นรอบนี้ ก็ลักษณะจะเป็น light bar นะครับ ไม่มีเม็ดให้เห็น โอเค ต่อมาครับ จะเป็นไฟเบรกครับ จะมีเส้นข้างในครับ แสงตรงกลางจะออกมา ก็คือจะแบ่งเป็นสอง section นะครับ ก็คือ ไฟหรี่ด้านนอก แล้วก็ไฟเบรกอยู่ด้านใน พอเปิดไฟเบรกปุ๊บ ก็จะสว่างขึ้นอีกหนึ่ง step นะครับ ไหนลองเอาออกครับ อ่า ไฟเบรกครับ อ่า เห็นไหมครับ จะสว่างขึ้นหนึ่ง step ตัวนี้นะครับสำหรับ Yaris ATIV สี่ประตูเท่านั้นนะครับ ห้าประตูใส่ไม่ได้ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ของสี่ประตูครับผม